ท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ Nobody ประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ในดีพิบัน Nobody กับจีนอส UR บวกแล้วก็นี่ครับเจอกับจีน่าวูดวันแรกของศึกดวลหัวแถวจะเป็นไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
และนี่ก็คือ จีนอส UR บวกครั้งแรกของเกม แล้วเราเร็วกว่าจีน่าวูดได้ยังไงครับ คุณพระ เราเร็วกว่าจีน่าวูดครับ แล้วรีวิวเมื่อวานนี้รีวิวคลิปที่แล้ว โซนิกจีน่าวูดเร็วกว่า นี่เราเร็วกว่าแล้วครับเอาละแปลว่าจีนอสเราจะได้เปิดก่อนครับลาเซนโซคาคูไปครับ 1,400 ล้านครับ damage ตรงนี้ฮะแล้วก็กาโร่ครับซุยริวคำซุยคิง ไม่ใช่ <laughs> กาโร่จู่โจมครับสิทธิ์ซิลเวอร์แฟงไงก็เลยพูดเหมือนกันเอาละครับหมัดทลายหน้าผาไปเจนอสสวนคืนกลับมา 1,200 ล้านครับโอ้โหมันจะจัดแน่นอนครับคลิปนี้ครับ มาครับกาโร่จู่โจมเท่าไหร่ครับเปี้ยงมา 2,500 ล้านครับแรงจัดๆจริงๆครับเลือดพอๆกันแล้วคิงเอนจินครับหิวสดชื่นคืนกลับมาครับตรงนี้เฮ้อกระบองเหล็กไม่รู้ไฟใช้เลยตีธรรมดาไปครับระเบิดพีกันมาแล้วก็คิงเอนจินจากทางฝั่งของจีน่าวูดครับใครชนะผมบอกเลยครับแชมป์แน่นอนครับใครชนะนัดนี้ครับเพราะว่าจีน่าวูดเอาชนะทีมพิธามาได้ที่พลัง700ล้านแต่ว่าทีมพิธาไม่มีจีนอสครับเราก็เลยมาเจอกันในรอบนี้ครับสำหรับจีน่าวูดกับ Nobody X ครับสนามแรงบิดกันมาครับตรงนี้แล้วก็เกียโรครับลืมตาอ้าปากกันมาฮาคีราชันยัดหน้ามาจังหวะนี้ระเบิดเพียและเข้าสู่ turn ที่2ครับ รอ โอเลวา turn โซนิกสั่งไปโจมตีโบคุวา turn สั่งให้โซนิกออกไปโจมตี วาตาชิโน turn ให้จีนอนออกไปเอ็กซ์เบอร์เน่ขั้นสุดยอด จัดไปครับติดโล่แล้วโล่สีแดงจะเป็นของจีนอส UR บวกเท่านั้นครับตอนนี้ที่มี UR บวกตัวเดียวในทีม ไปครับตัวแรกของเกมครับแล้วก็กาโลยัดไปจีนอสไปหวันแล้วครับเอาเรื่องจะจัดตรงนี้โอ้โห มาหมดครับจังหวะนี้กาโลจู่โจมกันมารับกระหน่ำซัมเมอร์เซลกับคิงเอนจินครับยังรับแรงกระแทกกันอยู่ครับตรงนี้เอาละสนามแรงบิดกันไปพร้อมกับกระบองเหล็กวอรัชชาครับโอ้โหฟาดไปแถวหน้าครับจังหวะนี้รับไปแบบเต็มๆมาครับคิงเอนจินครับฝั่งจีนาวูดก็ไม่น้อยหน้าครับคิงฮิวคืนกลับมาครับพร้อมกับวอรัชชาจากกระบองเหล็กฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลกระบาดตกมาตรงนี้ครับรับแรงกระแทกยังไหวกันอยู่แล้วยังมีลูกไฟใช้อยู่ครับเปิดฮาคีราชันมาครับเปี้ยง โอ้โหแรงเหมือนกันครับสำหรับเกียโรเขาที่มี damage โดนสนามแรงบิดจังฝั่งจีน่าวูดแล้วเปิดฮาคีราชันยัดคืนกลับมาเหมือนกันเปี้ยง รับแรงกระแทกกันไปครับแล้วเข้าสู่ turn ที่3ครับ วอตาชิโน turn ให้โซนิกออกไปโจมตี โบคุวา turn ให้โซนิกออกไปโจมตี วาตาชิโน turn ให้เจนอส UR บวกออกไป X Burner Air ไปยังไปไม่เห็นแรงเลยวะเอ้ยแต่ระเบิดเพี้ยให้คิงแรงอยู่ครับตรงนี้โซนิกเกือบไปหวานแล้วครับแล้วกาโลจู่โจมติดโล่แน่นอนเปียงไป เอาละครับไม่ติดโล่ด้วยแต่ว่าลด damage ไปเยอะเหมือนกันครับตรงนี้แล้วกาโลสวนคืนกลับมาครับเฮ้ยอย่าเพิ่ง spoil นะทุกคนอย่าเพิ่ง spoil มาครับจังหวะนี้ King Engine ประชิดกันมาโอ้โหแต่เปิดก่อนนี่ของแท้แล้วแน่นอนของจริงครับกระบองเหล็กไม่มีลูกไฟใช้ครับแต่จีน่าวูดมี4ลูกไฟจะว่ายังไงครับได้กระบองเหล็กได้หัวรัชชามาจังหวะนี้แน่นอนครับหัวรัชชาป้าบเปี้ยงบึ้มรับแรงกระแทกยังไหวอยู่ครับยังไหวอยู่แล้วก็เป็นเกียโรเปิดหาคีราชันมาประชึมมาจังหวะนี้แล้วก็หาคีราชันสวนคืนกลับไปเอาละครับประชึด ยังยืนได้ครบอยู่ครับและเข้าสู่ turn ที่4ครับ Round four get ready fight จังหวะนี้โซนิกซาซิเดจิตจิตรบสังหารปาไปในจุดนี้แล้วมีไล่ ulti ครับไม่ติดผลของเกโรครับได้ไล่ ulti 2ทีแล้วโซนิกฝั่งของจีนาวุสวนคืนกลับมาเช่นกันแล้วก็มาครับโซนิกก็ไล่ ulti มันก็โหไล่ ulti 2รอบเหมือนกันเลยครับเอาละจังหวะนี้เป็นเจนอนครับไปครับ ลาเซนโซซาคู 2,800 ล้านครับแรงจัดๆจริงๆระเบิดเพียแล้วกาโลจู่โจมตรงนี้เปียงไปปึ้มไป785ล้านครับเอาละครับเกียโรจะไปหวันเช่นกันแล้วกาโลสวนคืนกลับมาที่ไม่มีจีนอนครับยัดมายังไหวครับโอ้โหนี่จีนอสฝั่งจีนวุฒไปเร็วครับเราก็เลยได้เปรียบครับหน้าโตจุดนี้ เอาเรื่องจัดๆจริงๆครับกระบองเหล็กไม่มีลูกไฟใช้เหมือนเดิมก็ตีธรรมดาไปแล้วหัวราชาได้แรงตีครับปาชึมมาปาชึมมาแต่ยังไม่ติดโล่นะแล้ว King Engine ครับ King Engine ครับมาครับยัดมาจังหวะนี้แล้วก็กาไม่ใช่จะบอกว่ากาโลจะเป็นกระบองเหล็กครับฟาดไปเอาละครับยังยืนได้อยู่ครับเปิดฮาคีราชันมาครับประชิดมาจังหวะนี้ ยังไหวอยู่ครับแล้วเปิดฮาคีราชันสวนคืนกลับมาครับฮาคีราชันปะทะฮาคีราชันครับ เอาละเข้าสู่ turn ที่4ครับจะเก็บสักตัวหนึ่งไปได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้เป็นโซนิกฝั่งพี่พัดครับเปิดไปก่อนครับแล้วระเบิดเพี้ยกันมาแล้วก็เป็นโซนิกฝั่งของจินวุฒครับไม่ยอมแพ้ครับ speed เร่ง speed คืนกลับมาเช่นกันแล้วก็เพของเราครับเจนอสจัวบวกปาดไปโอ้โหระเบิดเพี้ยแทบจะติดโล่ครับตรงนี้แล้วกาโลยัดไปต่อขอติดโล่เยอะๆทีเถอะเปียงไปโอ้โหไม่มีใครติดโล่เลยว่ะคุณผู้ชมแต่เลือดของเรายังเยอะกว่าอยู่ครับกาโลจู่โจมสวนคืนกลับมาครับลด damage ลายบาลองจากทางฝั่งของเจนอสครับตรงนี้แล้ว King Engine ครับฮิวสดชื่นขึ้นมาฟริงขึ้นมา แล้วจังหวะนี้กระบองเหล็กฟาธรรมดาเอาแล้วเกียโรติดโล่ไปแล้วครับแล้ว King Engine สวนขึ้นกลับมาตรงนี้ครับฮิวขึ้นมาสดชื่นครับแล้วก็กระบองเด็กหัวรัชชาเพราะมีลูกไฟใช้เปี้ยงมา เรายังไม่ติดโล่นะสวยงามจัดๆจริงๆครับตรงนี้แล้วก็เกียโรเปิดฮาคิราชันประชิดมาเอาแล้วก็โอ้โหชิเกียโร damage แม่งเยอะกว่าจีนอสเหมือนมาครับฮาคิราชันกรึบเอาละครับตรงนี้สูสีจัดๆครับถ้าเกิดฝั่งจีนาวุฒมีจีนอสเราน่าจะอยู่ในตกในสถานการณ์ลำบากครับแต่เรายังมีจีนอสอยู่ครับจีนอสเรายังคงยืนอยู่ได้ครับเพราะเราเปิดก่อนนั่นเองครับโซนิกสวนคืนกลับมาตรงนี้ครับแล้วก็มาครับ ลาเซนโซกาคูเอ็กซ์เพอร์เนอร์แอร์เปี้ยงไปไม่ค่อยแรงเลยวะระเบิดเพี้ยกันมาโอ้โหยังไม่ติดโล่สักทีนึง ไปครับกาโร่จู่โจมขอแรงๆแบบเบิ่มๆเปี้ยงไปติดโล่ไหมไม่มีใครติดโล่เลยวะ แต่ว่าหลอดเลือดไม่มีคูณแล้วนะแล้วกาโร่สวนคืนกลับมาครับรับแรงกระแทกยังไหวชิวอยู่ครับเอาแล้วระเบิดเพี้ยกันมาคิงเราจะไปหวัดแล้วคิงเอนจินฮิวสดชื่นขึ้นมาก่อนครับจังหวะนี้เอาละครับเป็นกระบองเหล็กฟาดไปปั๊บเปี้ยง เอาละไปวันสองตัวเลยครับกับคิงกับเกียโรแล้วก็กระบองเหล็กก็ฟาดขึ้นกลับมาทีนี้ไม่มีเกียโรแล้วครับเราจะได้แรงตีแบบรัวๆกันหนำซับเปอร์เซลแน่นอนครับคิงของเราจะทำให้กระบองเหล็กได้ไล่ ulti ครับมาดูกันครับจังหวะนี้ครับโซนิกเปิดมาก่อนใน turn ที่7ครับโซนิกติดโล่แล้วคิงเอนจินครับประชิดกันมา จังหวะนี้ก็เป็นโซนิกครับสวนคืนกลับไปครับ แล้วก็โซนิกมาอีกทีนึงครับทางฝั่งของจีน่าวูดครับของเราได้แรงตีแล้วนะเพราะว่าเกียโรเขาไม่อยู่แล้วนั่นเองครับ เจน้อยครับเราไม่กระบองเหล็กลงไปนอนครับเรียบร้อยครับแล้วก็กาโร่จู่โจมอีกทีหนึ่งกาโร่ยัดไปจังหวะนี้โซนิกยังยูนอยู่ได้ครับเอาแล้วกาโร่ฝั่งของจีน่าวูดสวนคืนกลับมาครับเอาเรื่องจัดๆจริงๆประชิดกันมาครับเอาระเบิดเพี้ยกันมาครับตรงนี้แล้วก็คิงเอนจินครับ ไปครับ จังหวะนี้เป็นกระบองเหล็กฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลใส่โซนิกไปวันครับเหลือแค่กาโร่ตัวเดียวอยู่ในสนามครับเราฟาดไปอีกทีหนึ่งเอาละครับ turn ที่7นี้ครับว่ายังไงครับปิดกั้นการไล่ ulti ครับ หาคีราชันเหลือกาโร่ปะทะ vs 6 ตัวครับ กาโร่ vs 6 ตัวโซนิกยัดไปสัสสิกระจิตจิตลบสังหารแล้วก็ไล่ ulti คิงเอนจิน กระบองเหล็กฟาด ไปยัง เกโลก็ไล่ ulti ด้วยครับเพราะว่าอยู่แถวเดียวกับคิงครับปึ๊บไป แล้วเป็นเจนอสครับโอ้เป็นโซนิกมาก่อนครับโอ้แล้วต่อไปเป็นเจนอสแล้วก็กาโลโอ้โหแล้วก็บองเหล็กก็ไล่ ulti ต่อเขาว่าเป็นสายอุปกรณ์ครับแปลว่าไล่ ulti สายอุปกรณ์แน่นอนครับจังหวะนี้เจนอสยัดไปกาโลยืนได้อยู่ติดลบหลีกแล้วกาโลจู่โจมครับ final round ปับปับปับประมวยจีนประชุม ยังยืนได้อยู่ครับโอ้โหกาโลถึงจะจัดจริงๆแล้วกาโลสวนคืนกลับมาจะเอาชีวิตคิงไปได้หรือเปล่าครับตรงนี้คิงยังไม่ติดโล่ครับสวยงามจัดจริงๆแล้วคิงเอนจินครับฮิวสดชื่นขึ้นมาพร้อมกับวอรัชชาครับวอรัชชาเนี่ยแหละจะทำให้ damage ติดโล่หรือเปล่าติดโล่ไปแล้วครับแล้วโล่หายไปเลยทีเดียวเชียวแล้วก็มาครับหาคีราชันมา แล้วก็เข้าสู่ turn ที่9ครับจังหวะนี้โซนิกครับสัสสินะจิตจิตลบสังหารครับถือว่าเป็น meta ของเจนอสโดยสมบูรณ์ครับเพราะว่าการมาของเจนอสทำให้เจนอสฝั่งของจีนาวุธหายไปปึ๊บไปแล้วเรียบร้อยเป็นกระบองเลยครับเข้ามาแก้แค้นให้กับกาโร่กาโร่โดนไปครับจังหวะนี้ปาดไปไม่ใช่กาโร่โดนสิกระบองโดนครับโอ้โหไปหวันครับคิงแล้วก็ไซเทเลจิจิตลบสังหารพร้อมกับกระบองเหล็กครับไฟฟาดหัวราชาโอ้โหกี่ลายมานั่น 1,400 ล้านครับกระบองเหล็กขอฟาดคืนครับเกิดขึ้นมาใหม่ฟาดไป 1,300 ล้านครับเกียโรไปหวันนอนกับเพลงนอนแอ่งแมงนะครับแล้วก็จีนอสจบหรือเปล่าครับจังหวะนี้ฟาดไปเอาเขาเลยแล้วฟาดแถวหลังครับฟาดแถวหลังแบบนี้ฟาดแถวหลังแบบนี้โดนสะท้อนกาโร่ฟาดแถวหน้ามาต่อปึ๊บไป กระบองเหล็กยืนได้อยู่ครับติดโล่แล้วกาลูจู่โจมใน turn ที่10ไปยังไปจบเกมครับผมโอ้โหสุดยอดจัดๆจริงๆอะ NoBodyX ครับเอาชนะจีน่าวูดไปได้ครับและเข้าไปสู่รอบชิงเลยครับเจอ SR King ครับถ้าคู่นี้อยากดูครับมาดูไลฟ์ย้อนหลังเดี๋ยวผมอัพให้ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยคลิปหน้าเอาคลิปนี้แหละเอาคลิป รอบชิงนี่แหละให้ดูนะครับผมเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ